สวัสดีครับพบกับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับกับพี่คนนี้นั่งสมาธิอยู่ครับ
เมื่อวันที่25ค่ะกฐินเพิ่นก็เลยขึ้นมาวัดใหม่ มื้อนี้ไป อยู่ วัดป่า วัดป่าอุดร ที่25ภาษาไทย
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับ เห็นองค์ปู่บ้างไหม <laughs> นะครับนั่งสมาธินานนิดนึงครับเป็น10 นาทีเลย
อ๋อใช่เขา
นะครับนี่นะครับคุณพี่นะครับ ที่ ถูกรางวัลใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับคือรางวัลที่2แล้วนะครับนี่
เอา
กระโดดออกมาได้บอก
คือโยนออกมาหายายแท้เลขเก่าออกมาอีกเลยนี่
ไหน
เลขอีหยังล่ะนี่
เรียกอะไรครับนั่น5 ตัวเลยบ่
หนูก็เบิ่งบ่ออกคือกัน
มาดูดิ นี่ครับเราอยู่กับคุณพี่เลยนะครับนี่เด้อ ดวงเฮงถูกรางวัลที่2 2 ใบนะครับรับเงินเต็มๆ400,000ครับเป็นไงครับอุ่นๆเลยไหม
คือ6 7หรืออีหยัง
เงินอุ่นๆเลยนะครับได้อะไรครับ
หนูก็เบิ่งบ่ออกคือกัน
โอ้ไหน910ตัวนี้เป็นเลข7 7 7910รู้ให้หลายตัวแส
เพราะว่าหนูว่า
7 9 1
สั่นใหม่บ่หรือลืมไหน
การให้ไม่ได้อันเดียว
เอา
สั่นแต่ที่สองก็ออกมาคือเก่าอีนี่
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะจะสัมภาษณ์ผ่านช่องนี้สักนิดนึง วันที่2ครับ
สองใบให้จักใบ
2 ใบ
ปาด
สุดยอดเนาะ
จักแสนล่ะ
ขาอีกทีนะครับโอ้ยนะครับ FC อยากเห็นไหนขอดูหน้าหน่อยครับว่านี่แหละหน้าตาคน มีดวงนะครับดูไปเด้อครับนี่ นี่ครับนี่ครับจะขอให้พี่มีหลักฐานครับมีทั้ง ตัวเลขแล้วก็มีเงินสดๆนะครับ4 ปึกใหญ่ๆอุ่นๆเลยเนาะ
อืม
เงิน400,000
ผู้ใดกันที่ว่าได้รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ตัวไหน
มันมีอีก
มีอีก
แม่น
มีคนสารคามนู่น
คอยเบิ่งตามอันนั้นแม่นที่ว่ามีรางวัลที่หนึ่งสองใบ
งวดนี้คุณพี่เขาซื้อจาก
ถ้ามันออกตัว
เลขทูปเดี๋ยวเนาะ
241 ตรงๆกันเรียบร้อยนี่มันขึ้นไป
ขอโทษนะครับพี่
แม่นบ่
ตัวหนึ่ง
นี่ครับนี่
มันออก5 9 5
นี่นะครับนี่นะครับพี่ขยายอีกนิดนึงได้ไหม ขยายใหญ่ๆนิดนึง คุณพี่จากอุบลนะครับเนาะอุบล จังหวัดอุบลนะนี่ครับ ตรงๆเลย อ่ะขอดูเงินหน่อยคราวนี้ <laughs> ตัวเงินตัวเงิน
ปาดสิ
นี่นะครับเด้อนะครับเชื่อมั่นในปู่นะครับทุกโอ้โหดูดิครับ400,000ดูฮะนี่นี่นี่ นี่ครับตัวเป็นๆนะครับนี่รับเต็มๆรับเงินเลยนะครับนี่ รับเงินที่ไหนครับนี่
ฮะ
ไปรับที่ไหนครับ
อยู่ธกสธกสไสฮะ
อ๋อไปรับที่ธกส.
นี่เรา
นี่ครับ400,000โอ้อุ่นๆอุ่นๆอ่ะนะครับตอนนี้คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ กัลยาค่ะ
พี่กัลยาอยู่อุบลเนาะโอ้โหนะครับมาแล้วถูกจากเลขทูป
อุบลค่ะ ค่ะ เลขทูป241
2 พี่อาจารย์ทำแบบนี้นะครับได้ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยนั่นแหละครับนั่นแหละนี่นะครับถูกตรงๆนะครับ โอ้สุดยอดไปครับไหนว่าจะยินว่าจะไป
ไปหาปู่ค่ะ
ขอพรจากกับปู่นะครับไปด้วยกันครับไปครับ ตอนนี้คุณพี่เข้ามาถึงที่ กำไรนะครับเป็นรูปพญานาคอยู่ด้วย ซื้อ เลขทูบนะครับเลขทูบเลขทูบ ซื้อจากเลขทูบ ตอนนี้นั่งสมาธิกันอยู่ตรงนี้นะครับทั้งสามท่าน ต้องเงียบๆหน่อยครับเสียงดังไม่ได้ครับนั่งสมาธิอยู่เด้อครับ สาธุสาธุครับเด้อ มันหมานนะครับเด้องวดนี้
ลุกไปแล้วค่ะ
ขนลุกหมดแล้วเอาเป็นไงครับงวดนี้ มั่นใจเลขตัวไหนครับ พี่ครับ
โอ้รอเลขธูปปูค่ะ
รอวันที่ 15เคยได้กับเลข
ค่ะ
แต่งวดที่แล้วอาจารย์นทีบอกปล่อยเร็วเกินไป
ค่ะ
งวดนี้ วันที่15 3 ทุ่มเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
รอได้ครับเด้อ
ค่ะ
ไม่แน่แต่วันที่ 1อาจจะตกเป็นของคุณพี่อีกครั้ง
ค่ะเลขธูป โอ้ขอปูแล้ว12 ล้าน
ขอแล้วใช่ไหมขอตอนนี้กี่นี่
ค่ะ
เอาแล้ว 12 ล้าน
ถ้าได้ 12 ล้านเดี๋ยวดูสิมาถวาย200,000
ครับผมเอ้านะครับยินดีด้วยนะครับเด้อสาธุสาธุ
ค่ะ
นะครับโอ้ยเนาะ
อืม
<laughs> ขนาดดีมากขอบคุณมากครับพี่ครับรอพบคุณ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เนาะ
ค่ะ
รออาจารย์นะครับเด้อดีใจด้วยนะครับ
อืม
ยินดีด้วยขอบคุณครับคุณพี่เดินตามสบายครับนะโอ้เนาะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่พี่เลยขนลุกผมยังขนลุกเลยเนาะ โอ้โหถูกเลข6ตัว6ตัว2รางวัลที่2นั่นนะครับเด้อขอพรกับคุณปู่ตาปู่องค์ดำเราก็จะได้ตามสมหวังแบบนี้นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้สุดยอดนะคุณพี่เขา เดี๋ยวให้ดูเต็มๆอีกทีเนาะ นี่ครับนั่งสมาธิอยู่ สาธุสาธุ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ